เจ็ด สิ่งที่คุณไม่ควรทำกับระบบเกียร์อัตโนมัติ ดูเผินๆแล้วการขับรถระบบเกียร์อัตโนมัติอาจดูง่ายกว่าเกียร์กระปุก เพราะ interface ของเกียร์อัตโนมัติจะใช้งานได้ง่ายกว่า ทำให้นักขับมือใหม่ไม่ต้องวุ่นวายกับการเปลี่ยนเกียร์และคลัตช์ซึ่งช่วยขับรถได้อย่างมีสติมากขึ้น อีกอย่างก็คือเกียร์อัตโนมัติเหมาะกับการขับขึ้นเนิน และแบบ stop and go แต่แม้ว่าระบบอัตโนมัติจะดูง่ายเหมือนปลอกกล้วย แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่มีวันพลาดเลย เพราะงั้นมาดู เจ็ด สิ่งที่อาจเกิดขึ้นกับคุณ ขณะขับรถเกียร์อัตโนมัติ ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายได้กัน และอย่าลืมว่าเรายังมีวิดีโอที่มีประโยชน์แบบนี้อีกมากมาย กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอที่เราอัปโหลดให้คุณได้ชมกันทุกวัน เจ็ด อย่าเปลี่ยนจากการขับเป็นถอยหลังก่อนที่รถจะหยุดนิ่ง เราต้องเคยพลาดในเรื่องนี้กันสักครั้งแหละ เวลาที่รีบหรือใจร้อนเกินกว่าที่จะรอให้รถหยุดนิ่ง ก่อนที่จะเปลี่ยนจากการขับเป็นถอยหลัง หรือในทางกลับกัน แต่ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็ ฉันต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ผิดหวัง เพราะคุณอาจทำให้ระบบเกียร์และองค์ประกอบต่างๆเสียหายได้ เพราะตอนที่คุณสลับทิศทางขณะที่รถยังไม่นิ่ง ระบบเกียร์จะทำหน้าที่หยุดรถแทนที่จะเป็นระบบเบรก เวลาที่เบรกพังเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท คุณก็เปลี่ยนมันได้แล้ว แต่การถอยหลังขณะที่รถยังไม่นิ่ง จะทำให้ระบบเกียร์เสีย ซึ่งต้องใช้เงินกว่า แปดหมื่น บาทเลยนะ คิดให้ดีๆก็แล้วกัน หก อย่าปรับเป็นเกียร์จอดรถก่อนที่รถจะหยุดนิ่ง สืบเนื่องจากข้อก่อนหน้านี้ ข้อนี้ก็ค่อนข้างคล้ายกัน ถ้าคุณใช้รถรุ่นใหม่ๆ ปัญหานี้ไม่น่าเกิดขึ้นหรอก เพราะว่ารถรุ่นใหม่จะไม่สามารถใช้เกียร์นี้ได้ ถ้าเซ็นเซอร์ยังตรวจจับความเร็วได้อยู่ แต่ถ้ารถของคุณไม่มีตัวช่วยแบบนี้ แล้วคุณพยายามที่จะปรับเป็นเกียร์จอดรถก่อนที่รถจะหยุดนิ่งมาตลอดแล้วก็ ตั้งใจฟังนะ ไม่ว่าคุณจะรีบมากหรือไม่ทันคิดก็ตาม โปรดจำไว้ว่ามันจะทำให้เกียร์เสียหายแบบที่ซ่อมไม่ได้ เกียร์จอดรถมีไว้เพื่อไม่ให้รถของคุณไหลขณะที่จอดอยู่ ไม่ได้มีไว้เพื่อหยุดรถขณะที่มันเคลื่อนที่ เมื่อรถของคุณอยู่ในเกียร์จอดรถ เกียร์จะถูกล็อกไว้ ดังนั้นล้อจึงไม่สามารถขยับได้เลย หรืออาจขยับได้นิดหน่อย เพราะว่าเมื่อเราเลือกเกียร์นี้จะมีแกนเข้ามาล็อกช่องที่เกียร์เชื่อมต่อกับล้อรถของคุณ แต่ถ้ารถยังคงขยับได้เมื่อคุณเปลี่ยนเกียร์แล้ว นั่นอาจเป็นเพราะแกนที่ใช้ล็อกพังหรือเริ่มเสื่อมสภาพ ห้า อย่าปรับเป็นเกียร์ว่างตอนติดไฟแดง บางคนไม่ค่อยชอบวางเท้าไว้บนแป้นเบรกตอนที่รถติดไฟแดงอยู่ บางคนก็เคยได้ยินจากผู้รู้มาว่าการใช้เกียร์ขับรถตอนรถติดไฟแดงจะทำให้เกียร์เสื่อมสภาพ แต่ไม่ว่ายังไงการอยู่ในเกียร์ขับรถก็ยังดีกว่าการปรับเป็นเกียร์ว่างในขณะที่รถติดไฟแดงอยู่ดี เพราะเมื่อรถของคุณอยู่ในเกียร์ว่าง คุณจะควบคุมมันไม่ได้มากนัก ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องขับเคลื่อนในทันที คุณก็อาจทำมันได้ไม่ทัน นอกจากนี้ถ้าคุณลืมไปว่าปรับเกียร์ว่างไว้อยู่แล้วไฟเขียวพอดี คุณก็จะต้องเร่งเครื่องซึ่งใช้เชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นอีก วิธีการหนึ่งที่บางคนใช้ตอนติดไฟแดงก็คือเบรกฉุกเฉิน เพราะคิดว่าน่าจะช่วยประหยัดเชื้อเพลิง แต่ความจริงแล้วมันไม่จำเป็นเลย มันไม่ได้ประหยัดเชื้อเพลิงได้ขนาดนั้น เพราะงั้นแค่ติดเครื่องตามปกติ ใช้เกียร์ขับรถ แล้วก็วางเท้าบนแป้นเบรกในขณะที่รถติดไฟแดง เท่านี้คุณก็สามารถดูแลรถของคุณได้แล้ว สี่ อย่าปล่อยให้รถไหลในเกียร์ว่าง บางคนเชื่อว่าการปล่อยให้รถไหลขณะที่ใช้เกียร์ว่างช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ซึ่งมันก็ดูเข้าท่าอยู่นะ ไหนๆก็ลงเนินแล้ว ทำไมไม่ใช้เกียร์ว่างแล้วปล่อยให้ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงล่ะ อืม ปัญหามันอยู่ที่ว่ารถระบบอัตโนมัติถูกออกแบบมาให้ประหยัดเชื้อเพลิงขณะอยู่ในเกียร์ขับรถอยู่แล้ว โดยมันจะตัดการเผาผลาญเชื้อเพลิงขณะที่ลงเนิน อีกอย่างก็คือการปล่อยให้รถไหลในเกียร์ว่างทำให้คุณควบคุมรถได้ยากขึ้น เพราะเวลาที่คุณลงเนินด้วยเกียร์ว่าง คุณทำได้แค่คุมให้มันช้าลง แต่เร่งความเร็วไม่ได้ถ้ามีเหตุจำเป็น นอกจากนี้เครื่องยนต์ของคุณอาจมีความเร็ว อาร์ พี เอ็ม ต่ำสุด อีกทั้งยังทำให้ลูกสูบน้ำมันทำงานเชื่องช้าอีกด้วย และด้วยเหตุนี้เครื่องยนต์จึงไม่เย็นลงอย่างที่ควรจะเป็น และอาจพังเพราะแรงเสียดทานและความร้อน สาม อย่าออกตัวขณะที่รถจอดนิ่งสนิท นอกจากว่าคุณจะอยู่ในการแข่งรถ NASCAR อย่าออกตัวขณะที่รถจอดนิ่งสนิท การออกตัวคือการเร่งเครื่องยนต์ในขณะที่อยู่ในเกียร์ว่าง จากนั้นก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ขับรถเพื่อเร่งความเร็วจากการหยุดนิ่ง และถ้าคุณคิดว่าหลายๆคนน่าจะยับยั้งชั่งใจไม่ทำแบบนี้ได้ ขอให้คิดใหม่ เพราะหลายคนก็ยังออกตัวแบบนี้แทบจะทุกครั้ง การทำแบบนี้ทำให้แบนและคลัตช์ของเกียร์อัตโนมัติเสียหาย เมื่อคุณปรับเกียร์ มันจะใช้แรงเสียดทานเพื่อเคลื่อนที่ชิ้นส่วน และถ้าคุณเร่งเครื่องขณะใช้เกียร์ว่าง แล้วจากนั้นก็ปรับเป็นเกียร์ขับรถทันที จะทำให้แบนและคลัตช์เสื่อมสภาพก่อนกำหนด และอาจรุนแรงกว่านั้น ถ้าคุณยังไม่หยุดทำแบบนี้อีก ชิ้นส่วนเหล่านี้จะรับแรงเสียดทานไม่ไหว ส่งผลให้การใช้เกียร์เกิดการคลาดเคลื่อน คลัตช์และแบนยังราคาไม่ได้แพงมาก สิ่งที่จะทำให้คุณเสียเงินมากที่สุด คือการเอาระบบเกียร์ออกมาและแยกส่วนมัน เพื่อซ่อมแซมไปทีละจุด สอง อย่าปล่อยให้เชื้อเพลิงเหลือน้อย เจ้าของรถยนต์รู้ดีว่าการขับรถขณะที่ไฟแจ้งเตือนเชื้อเพลิงขึ้นอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องดี แต่ก็มีหลายคนที่ยังทำอยู่ บางครั้งก็เพราะไปปั๊มน้ำมันไม่ทัน หรือบางครั้งก็มีเงินไม่พอ การเมินเฉยต่อไฟแจ้งเตือนเชื้อเพลิง จะทำให้คุณเสียเงินมากกว่าค่าเติมเชื้อเพลิงอีก โดยเฉพาะสำหรับรถระบบเกียร์อัตโนมัติ รถยนต์ต้องการความดันของไหลที่พอเหมาะถึงจะทำงานได้ และนอกจากนี้เชื้อเพลิงยังช่วยองค์ประกอบต่างๆของรถหล่อลื่น และช่วยเรื่องเครื่องยนต์ด้วย ถ้าเชื้อเพลิงเหลือน้อยบ่อยครั้งเข้า ชิ้นส่วนเหล่านี้ก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้นได้ หนึ่ง อย่าปล่อยให้น้ำเข้าระบบเกียร์ ถ้าน้ำเข้าไปในระบบเกียร์แล้วก็เรื่องใหญ่แน่นอน ไม่ว่าน้ำแค่หยดเดียวหรือแค่ไหนก็ตาม ก็สามารถทำให้ระบบเกียร์เสียหายจนต้องส่งไปซ่อมได้เลย ถ้าคุณป้องกันมันได้อย่างทันท่วงทีก็จะประหยัดเงินได้เยอะเลย เพราะความเสียหายอาจไม่มากนัก ที่เป็นแบบนั้นก็เพราะเมื่อน้ำซึมเข้าไปในระบบ มันจะถูกผ้าอัดบนคลัตช์ดูดซึมไว้ทำให้กาวที่เชื่อมมันกับแผ่นคลัตช์อยู่ละลายน้ำบางส่วน และจะมาจากระบบกันกระแทก ซึ่งจะกลายเป็นก้อนเหนียวๆสีขาวอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆทำให้ไม่สามารถกำจัดมันออกไปได้ง่ายๆ และนอกจากนี้น้ำยังทำให้สนิมเกาะบนชิ้นส่วนโลหะของระบบเกียร์ ซึ่งจะส่งผลเร็วหรือช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้ตัวเร็วแค่ไหน โดยการซ่อมนั้นจะต้องยกเครื่องใหม่ทั้งระบบเกียร์เลยนะ